เปล่าล้อแตก อุปสรรคในการเดินทางวันนี้
รู้หรือเปล่าเนี่ยว่าเรากำลังไปไหนกัน
ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้ค่ะ
มาม่ารถลำยอนอะไรก็ไม่รู้ อืมแต่กลิ่นมันดีนะ พอแล้วคำเดียวพอแล้วแฟน
ห่วงมากเลย
อู้สวยมากเขา ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ มึนงงนิดหน่อย ตอนนี้เราก็โหลดกระเป๋ากันอยู่นะคะ มากับน้องสาวน้องโลนะคะ แล้วก็ลองสองแปดห้านะคะนนทบุรี
สองแปดห้าไหนก่อน
ชื่อเต็มว่าอะไรนะ
สองแปดเก้าค่ะ
ลองสองแปดเก้านะคะ มาซื้อได้นะคะ รถมือสองมีตั้งแต่แบบ วี ออ Honda รถตู้ รถ Lamborghini นะคะ มา มาได้เลยที่เส้นสามสี่ห้าสุพรรณบุรีค่ะ ฝากร้าน
บอกวีออนไม่ผ่านมองหน้าวีออนที่อยู่ไปออกแลมโบกูก็งง
เออ อ้าว อ้าวหนูก็ทำเต็นท์ในนี้เต็นท์ท็อปอะไรนะท็อปคา
ขับขับคาสามหกเก้า
สามหกเก้าอันนี้อยู่เส้นกาญจนาภิเษกนะคะ ในแก๊งนี้ก็คือทำขายรถกันเป็นซะส่วนใหญ่นะคะ
ใช่ค่ะฟอกเงินฟอกเงิน
อ่ะพี่พัดพี่พัดเปิดฝั่งโน้น
รีเจนซี่ คืออันนี้เราเอาไปไหว้นะคะ แล้วก็แก้บนนะคะถวายท่าน
อ้าวเราไม่เห็นมีใครให้มา นี่ของเรา ของสำคัญที่เราต้องไป
มีความซ่อน
HONGKONG นะคะ เป็นของที่เราต้องเอาไปถวายที่วัดแชกงหมิวนะคะทุกคนแล้วมันจะแบบ Say hi ค่ะ baby
เปล่าล้อแตก อุปสรรคในการเดินทางวันนี้
อดเลย ตอนนี้เราก็กำลังไปเข้าเกตนะคะทุกคน คืออยู่สนามบินเนี่ย ถ่ายฟุตไปแล้วเนี่ย น่าจะประมาณสี่ชั่วโมง
แต่งตัวเหมือนคน HONGKONG เต็มที่เลย
เหมือนสิ ตอนนี้เราก็ถึง HONGKONG แล้ว แต่ว่าสภาพตอนนี้แต่ละคนก็คืออ่อมเกรเวอร์แบบคืออ่อมไหมอ่อมเกรเราตอนนี้เรากำลังได้ energy รู้หรือเปล่าเนี่ยว่าเรากำลังไปไหนกัน
ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้ค่ะ
รู้ไหมว่าเรากำลังไปไหนกัน ไม่รู้ The Peak Cam นะจ๊ะ
ชมวิว
เรียก energy energy energy
ชมวิว
energy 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 ทำ energy energy
เมื่อกี้ไม่มีนะ
คือจริงๆเมื่อกี้ที่ energy มาเพราะว่าโดนแอร์อุ้ยอุ้ยตายละมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะหนึ่งขบวนเนี่ยจะได้จะรองรับคนได้ประมาณสองร้อยคน ฟังเขามาเมื่อกี้ ตอนนี้นะคะเราก็ มีอาการ เวียนหัวนิดนึง มาทริปเนี้ยไม่รู้เรื่องเลยเลยว่าใครจะพาไปไหนก็คือไปหมดมีจุดมุ่งหมายอย่างเดียวคือ นอนกิน
ข้างบนนี้เราจะขึ้นเรียกว่า Sky Terrace ค่ะ สูงจากยอดวิกตอเรียพีคขึ้นมาแล้วก็จุดชมวิว แต่เราจะขึ้นจุดสูงสุดค่ะอาจจะแค่นี้ก่อนนะคะ
Energy หนูมาละ Energy พี่พัดมายังเนี่ยขอวิธีการเรียก Energy ของพี่พัดหน่อย เรามา HONGKONG เนี่ยของที่ขาดไม่ได้ก็คือมาม่ารสลำยอนอะไรก็ไม่รู้ อืมแต่กลิ่นมันดีนะ ทายกันบ้างล่ะว่าของใครจะอร่อยกว่ากันถ้าของใครอร่อยกว่าคนแพ้เลี้ยงชาไทยแต่ซูดซูดให้กล้องดูหน่อยสิซูดซูด เค็มเหรอ เราชิมคำเดียวพอเนาะพอแล้วคำเดียวพอแล้วแฟน
ห่วงมากเลย
คำเดียวนะ
เซเว่นเซเว่นแถวนั้นบ้านเรามีปะ
เป็นไง อะไรอร่อยกว่ากัน อ่ะหนูชิมเป็นไง
สรุปอันไหนอร่อยถ่ายรูปเอาไว้ เพราะว่าต้องอยู่
อ่ะพี่พัดชิม เป็นไงเป็นไง อันนี้นะจ๊ะ
เป็นหนึ่งค่ะ ภาษาจีนเนี่ยเขาเรียกฝาคือรวย
โอเค
รวยแบบไม่มีที่สิ้นสุดอ่าเพราะฉะนั้นเลขมงคลของจีนอ่าก็คือเลขแปด
ตายแล้วหนูไม่มีแปดเลยค่ะคุณแม่หนูมีเจ็ด
อ่า ไม่มีแปดก็ไม่เป็นไรเอาเลขหนึ่งก็ได้ลูกค่ะความสำเร็จ
โอเคค่ะนี่เรามีหนึ่งนะคะพอเป็นหนึ่ง
ความสำเร็จความเป็นหนึ่ง
โอ้ยเลิศเลย
ผู้ผู้ใหญ่ผู้นำเขาก็ชอบเป็นหนึ่ง
ตอนนี้เราก็มาถึงวัดเจ้าแม่กวนอิมนะคะบีพาเต้นะคะทุกคน เวลาเข้าเนี่ยไกด์เขาบอกว่าให้เราเอาขาซ้ายเนี่ยก้าวเข้าไปนะคะแล้วก็ช่วงขาออกเนี่ยให้เราก้าวขาขวาออกนะคะทุกคนนี่คือองค์เจ้าแม่กวนอิมนะคะสวยมาก เดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปทำพิธีกันนะคะ
ค่ะทำแบบนี้นะคะทุกคนนะเอาธนบัตรติดมือติดมือเสร็จนะคะค่ะรูปตรงนี้นะค่ะรูปนี้หนึ่งรอบค่ะหนึ่งค่ะสองนะคะ สาม สาม สี่ สี่แล้วก็รับโชคจากท่าน รับเสร็จปุ๊บก็ขอบคุณท่านสามครั้ง
โอเคค่ะ โอเคค่ะ อันนี้ชื่อวัดอะไรคะคุณพี่ วัดหลินฟ้า เราเข้าไปข้างในกันนะคะ เฮงเฮงเฮงแน่เลย
เราไหว้ชุดใหญ่นะคะ วันนี้ชุดละหกสิบสามบาท
หกสิบสามบาทไทยเหรอ
สิบสามดอล เออผมจำนั่นแหละค่ะ
ค่ะ ขอโทษค่ะ
จะมีพิธีการใช่ค่ะ
กี่บาทไทยคะ
ถ้าเราเอาชุดใหญ่
ก็เข้ามาใน วัดหลินฟ้าแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็ต้องซื้อของมูนะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็จะทำพิธีพร้อมกับไก่นะคะ ดีมากคือการที่มามูที่ HONGKONG เนี่ยไม่ควรมาส่วนตัว เพราะว่าเราจะไม่รู้ขั้นตอน process ต่างๆ ชุดใหญ่ค่ะคุณแม่
สามเจ็ด
ขอพรจาก เจ้าพ่อไฉซิงเอียะนะคะตรงนี้มันก็จะเป็นในเรื่องของแบบ
โอเคนะคะ ค่ะบอกกล่าวท่านนะคะ ค่ะองค์อาชัยศรี
ถ้าใครทำอะไรเทาๆมันก็จะเลิศหรือว่า
ขอประทานพรเอาโชคเอาลาภให้กับเราเราขออะไรขอเสร็จปุ๊บนะคะมองข้างแล้วก็ปักค่ะปักเสร็จแล้วเดี๋ยวเดินออกมา
โชคลาภ หวย อะไรแบบนี้
事業順利創佳績，等佢哋求財有財，求利有利，名利。
เฮงๆรวยๆ ฮัลโหล เรากำลังไปหาอะไรทานกันนะคะ แบบเดินไปเรื่อย อะไรคะ ไม่รู้ไปไหนแต่งไว้ก่อน แต่ว่ามันมีคนที่หนักกว่าเรา นี่ นี่ โอ้ อู้สวยมากค่ะ
กล้องมันไปไหนแล้วนู่น
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลตมอยู่ไหน
ไม่ ตอนนี้เราก็เดินไปไหนกันก็ไม่รู้แบบ
ไปหาของกินสตรีทฟู้ดนะคะ
ไม่มีจุดหมายปลายทางร้านนี้แล้ว
สรุปได้ร้านก๋วยเตี๋ยวปลา
อุ้ยอร่อยไหมจ๊ะคุณพี่
มันเป็นบะหมี่นะเนี่ยบะหมี่แห้งซื้อไปอร่อย
โอ้ขอแบบตอนสมัยที่พี่เป็นคนดังใน Socialcam อะลองเปิดกล้องแบบ Socialcam ดิ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ วันนี้นะคะ ตอนนี้เราก็มากันที่ HONGKONG นะคะเพื่อนๆหลังจากที่ไปทำบุญมากันนะคะที่แล้วก็เรามากันมาตอนนี้เรามาหาอะไรกินกันที่ถนนอะไรก็ไม่ทราบนะคะ
นะ อดีตดาว Socialcam แต่เออเดี๋ยวตอนนี้ก็จะมีสองสาวนะคะ ก็คือยูยี่กับกุ้งนางอยู่ข้างหน้า
ตอนนี้เราอยู่กับยุยี่นะคะ
อ่า ยูยี่นะคะ
กุ้งนาง
ต่อไปกุ้งนาง ไฮ
ต่อไปน้องผักบุ้ง
ไฮนี่น้องผักบุ้ง
น้องผักบุ้ง
ผักบุ้งกับกุ้งนาง
อันนี้บุ้งกิ่งนะคะ
มีใครจะเอาบ้งกี่ไหมครับ
อ่ะเธอว่ามาเธอว่าแผนเธอมาแผนเธอคืออะไร
อ๋อเราบอกว่าเราจะหนีซีอุยแล้วให้เจ๊ไปทางใต้ แล้วพวกอาจได้เห็นเจ๊แล้วว่าเจ๊ทำได้ยังไง
เออ โอเคโอเคได้ทุกคน
นี่พี่พัดอยู่นี่
พี่พัดอยู่นี่ด้วยเหรอ
ไม่ทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราวิ่งกันแล้วอ่ะ
พี่พัดเป็นคนเริ่ม อาแกบอกมีคนวิ่งตาม
ตอนนี้นะคะ เจ๊อยู่คนเดียวอยู่พร้อมยัง
บอกตอนนี้รู้ยัง
บอกแล้ว เดี๋ยววิ่งก็คือวิ่งเลยไปไปไป
ทำไมเจไม่วิ่ง ซอมบี้มากูตายก่อนน่ะ เพราะกูไม่วิ่ง
โอ้โห ต้องซื้อเลยเหรอ ยังเออเออเขายังไม่ใช้ เดี๋ยวตอนนี้พวกเราก็กำลังจะไปวัดหวังต้าเซียนนะคะ ทุกคน วันนี้ก็จะขอเรื่องสุขภาพคู่รัก ใครที่อยากจะมาขอคู่แท้เนี่ยก็มาขอได้ที่นี่เลย แต่ว่าเขาบอกว่าถ้าสมมติว่าใครมีแฟนอยู่แล้วเนี่ยแล้วแบบยังอยากคบกับคนนี้อยู่แล้วยังแบบขัดขัดขัด
มึงบ้าหรือเปล่า
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราสามสาว Power Puff Girl ก็กำลังจะไปวัดหวังต้าเซียนนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังที่จะเดินต๊อกตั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 กอ้าวบังเอิญเจอสาว HONGKONG
ยากเลยทีนี้สาว
เสีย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 ค่ะนี่ฮาว
นี่ฮาวเหล่ากง
โอ้ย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 เดินชนสาว HONGKONG อีกนางแล้วค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรวะ
อ้าวโอ้ยตักตักตักโอ้ยชื่ออะไรคะ
ชื่อหลินหลินค่ะ
ลิน ให้ให้โอกาสแก้ตัวชื่ออะไรคะ
ชื่อซานิโกะค่ะ
ตอนนี้ก็ แค่นี้แหละไม่มีอะไรละ อันนี้เราทำเอาเอาแผ่นเอาแผ่นอังเปาไว้ทำอะไรนะ
อันนี้เหมือนที่เขาบอกพี่ถ้าเกิดพี่ฟังไม่ผิดนะเขาบอกว่า
จริงๆอ่ะร่มอ่ะ
ไม่ใช่
จริง
ก็เดินไปเดิน
ไม่ไม่จริงๆร่มอ่ะมันทิ้งเหอะถ้าถ้าจะกางแบบนี้ร่มอย่างเงี้ย
ถึงแล้ว
ถึงแล้วนะคะ
เจ้าแม่กวนอิมที่เรามายืมยืมเงินอ่ะ
เดี๋ยวเราวันนี้แหละเราจะมายืมเงินที่ เจ้าแม่กวนอิมนะคะ วัดอะไรหนอ เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นอินเสิร์ตให้นะคะทุกคน
คุณพี่ยืมเท่าไหร่นะ
มันต้องให้ได้ตอนแรกคุณจะเขียนห้า
เรา ขอ ขอยอดขายก่อนละกันกำไรค่อยว่ากัน <laughs> นี่นะคะ พอเราเขียนชื่อนามสกุลเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาขอยืม
เขียนว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวรอ
ตัว
เดี๋ยวเรารอเขาทำพิธีก่อนเพราะตอนนี้คนเยอะมากเลย ไปซื้อชุดไหว้กันก่อนนะคะทุกคน
個無災有無阻，灑過萬年灰，心想事成，身體健康，車公賜福，神恩庇佑，壞車公三行，沙土沙土沙土，興興興，
เฮงเฮงเฮง
來來來，
รวยรวยรวย
興興來來，
เฮงเฮงรวยรวย
冧來冧來，
ร่ำรวยร่ำรวย
沙土
สาธุ
沙土沙土。
สาธุ สาธุ อันนี้ของเราก็นำมาบูชานะคะ บูชาเสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคน
หมุนขวา ตีกลอง
อ่ะมาพี่พี่ยังไม่ไปเลย
สามครั้ง
นี้นะคะเราก็อยู่ริมหาดวิกตอเรียแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาหลายๆคนเนี่ยไปดูบรรยากาศกันว่าสวยไหม ตรงนี้ก็ถ่ายรูปชิลๆบรรยากาศเย็นๆ ดูแบบเออบรรยากาศแบบริมริมแม่น้ำหาดวิกตอเรียนะคะ ลมเย็นมากเลยทุกคน นี้เราก็กำลังเดินไปขึ้นรถไฟนะคะ เพื่อที่จะไปจิมซาจุยแล้วตอนนี้มันใกล้ถึงรถไฟยังคะพอม
ตอนนี้ไม่ได้เซี่ยวเลยค่ะ
อากาศตอนนี้คิดว่ากี่องศาคะ
อ๋อประมาณแปดสิบค่ะตอน
แบบไหม้มากแล้วก็ไม่มีใครร่มมานะคะ อุ้ยวันนี้น่ารักจังเลย กินน้ำอะไรคะ
อเมริกา
กินน้ำคนรวยเร็วเอาจุดไหน
อเมริกาโน่ค่ะ
เดี๋ยวเราก็ไปกินที่จิมซาจุยแล้วนะคะ
เขา
พี่
เขากินกันหมดแล้วแล้วเรา
พี่สั่งอะไรมา
คาปูชิโน่
โอ้ไม่เอามีแต่กาแฟมีแต่น้ำข้าวแกะน้องใจยังก็ทำหน้าที่ในการแลกตั๋วให้ทุกคนนะคะทุกคน one two three four five six
ใช่ป่ะ twelve eleven โอ้ย twelve สองพัดเฉย
มาเจ็ดคนใช่ไหม
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
eleven twelve เราซื้อไปสิบสอง
<laughs> HONGKONG แอร์ไลน์สวัสดีค่ะไม่ติดนะคะพนักงาน HONGKONG พูดภาษาไทยภาษาไทยค่ะพูดไม่เป็น นี่นะคะ ดูออกไหมคะหนึ่งนะคะ ดึงออกนะคะคุณพี่เลขหนึ่ง เอ้าแล้วพี่ boarding ไปไหนอะคะ นั่นดิ
อยู่นั่นไงคะแอร์โฮสเตส แอร์โฮสเตส
แอร์โฮสเตสเริ่มอ้วน
สวยมากจีจี้ สวยมาก
แคทเธอรีนยิงมัน ยิงมันไม่ใช่กูแคทเธอรีนยิงมัน ยิงมันไม่ใช่ยิงกู
ตังหรือเปล่า อุ้ยไม่มีอ่ะน้ำคนรวย